ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกนะครับแล้วก็อยู่กับกูรูความงามคนเดิมครับคุณประภัสสรพันธุจริยาครับสวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
พี่นกครับคำถามมีมาให้ตอบกันทุกๆสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นปัญหาหลายๆคนที่ค้างคาใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเขาบอกเป็นผื่นแดงเนี่ยผื่นแดงที่หน้าเนี่ยนานมากเลยเป็นมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับไม่มีอาการหายได้เลยไปหาหมอหรือไปทำอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งก็ดีช่วงเดียวแต่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก
จะมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ผิวของเราเนี่ยสามารถที่จะบอกโรคได้
อ๋อ
อยู่ๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าทานอาหารที่รสจัดรสเผ็ด
ครับ
เราก็จะรู้สึกหน้าแดง
อืม
คันศีรษะ
คันศีรษะ
นั่นคืออาการของสารที่อยู่ในอาหารหรือสารที่อยู่ในไวน์ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าพอเวลาผ่านไป
ครับ อือหือ
อาการเหล่านั้นก็จะหายไปด้วย
อ
อันนั้นืก็เป็นปกติ
ม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผดผื่นแดงขึ้นนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
แล้ว 2-3 วันผ่านไปก็ยังไม่หาย มันมีอยู่โรคหนึ่งน้องโก้
คือโรคอะไรครับ
เขาเรียกว่าโรเซชา เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้มีอันตรายกับตัวผู้เป็น
อ๋อฮะ
นะคะ เขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้ตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผิวแห้งแสบคัน
ครับ
นะคะ แล้ว ไม่ใช่ว่าทาครีมมอยส์เจอร์แล้วจะหาย ก็ยังไม่หาย
ครับ
ให้พึงสังวรไว้นะคะว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นไทรอยด์
อืมไทรอยด์นี่ก็ถือว่าคนดังๆก็เป็นกันเยอะ
ใช่ไทรอยด์ก็มีหลายอย่าง
นะครับ
ไทรอยด์ที่มีพิษไม่มีพิษ บางคนเป็นแล้วก็เผาผลาญก็จะผอม มีเพื่อนคนหนึ่ง
เออใช่มีเพื่อนบางคนก็อ้วนไปเลยนะครับ
ค่ะ มี2อย่าง คือไทรอยด์ที่ชนิดที่เป็นอ้วนกับไทรอยด์ที่เป็นผอมแต่เป็นผอมก็ทรมานไม่แพ้กับที่เป็นอ้วนเพราะว่าคือร่างกายเผาผลาญเมตาบอลิซึมเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
คือจะหิวตลอด ทานเท่าไหร่ทานเท่าไหร่ยิ่งทานก็ยิ่งเผาผลาญเผาผลาญ ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ
ครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเป็นอาการอย่างที่กล่าวมาเนี่ยนะครับก็ไปพบแพทย์จะดีที่สุดครับแต่ถ้าเกิดอยากจะไปปรึกษาพี่นกเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเนี่ยไปพบได้ที่บูธโครีซีรั่มอยู่จุดจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธินนะคะ เมเจอร์ปิ่นเกล้า เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 2 นะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลคอลลี่ซีเครตค่ะ
ครับหรือว่าจะเป็น call center ของเรานะครับโทรมาถามแหล่งจุดจำหน่ายตลอดจนปรึกษาเรื่องผิวพรรณได้เลยที่เบอร์ครับ
ค่ะ 025590850ถึง1 0814436363 ค่ะ
หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.coryserum.com หรือว่าจะฝากคำถามมาถึงพี่นกนะครับที่ Twitter ของผมก็ได้ครับ twitter.com/coryserum ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ Facebook ของเราก็มีหน้าเพจนะครับสามารถกดคลิกเป็น friend กันได้ แล้วก็มาเล่นเกมตลอดจนตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณหน้าเพจครับที่ www.facebook.com/coryserumfb สะกดให้ถูกนะครับก็ไปคลิกไลค์เป็น friend กันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ
ค่ะ
Cory Place พระราม 9 ซอย 51 ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
วันนี้รายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ฟื้นไม่รักกันไม่เคยขัดขืน